กลับมาแล้วครับ
ในโอ นิงเฟสนะคะ
Ozoning Fresh ยังอยู่กับโบเหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่แล้ว
สวีตรี
ซาเว
สวีตร
เตร
สวีตรีเมื่อกี้เราพูดไปถึงเรื่องของ
ี
MV ผล
ค่ะ
Are you insane
งานเพลงล่าสุด Are You Insane
แค่บ้าว่าไง ที่ร้องได้
เป็น autopilot มากตอนนี้ช่วยไปร้องข้างนอกโปรโมทให้ด้วยนะ
เพลง
อย่าร้องแต่ในสตูนะคะต้องไปร้องข้างนอก
เดี๋ยวน้องจะเดินออกไปเดี๋ยวนี้เดินออกไปร้องใช่ไหม
ใช่คือมาถึงว่าถ้าจะร้องตอนนับจากเนี้ยช่วยคะแล้วก็เดินออกไปร้องข้างนอก
แต่นี้มันห้องสมุดที่บ้านของหนูอะหนูจะร้องอย่างนี้ไม่ได้ตรงไหนอะ
เออ รู้สึกตื่นเต้นกับบ้านใหม่โอ้ตอนนี้
เดี๋ยวหม่อมแม่น้องลงมาไล่พวกเราออกนะ
Are you insane เธอบ้าหรือไงอย่างเงี้ย
เข้าเรื่องของเราดีกว่ารีวิวเรื่องราวมาคุยกับโบนะครับล่าสุดที่ทราบมา
ค่ะ
โบไปเกาหลี
ใช่แล้ว
โบไปทำอะไรโบไปทำหน้ามาหรือเปล่าหรือโบไปทำอะไร
ก
เขางามอยู่แล้ว
็ กลับมาก็รู้สึกแพ้กุ้งจมูกเลยโด่งขึ้นแล้วก็
อุ๊ยแรง
ไปตัดกรามมานิดนึง ไม่ได้ท
อ๋อ
เอาความจริงบ้าง
ไม่ได้ทำไปทำอะไรที่เกาหลีมา
ำ ไปออกรายการที่นู่นค่ะ ชื่อว่า Let's Go Dream Team
Let's go Dream Team ไปคนเดียวเลยไหม
ใช่ ไปกับนัททิวค่ะ
มีน้องนัททิวด้วย
เป็นตัวแทนของประเทศไทย จริงๆ ประเทศไทยเนี่ยมีไป 4 คน
ครับผม
มีโบ มีนัททิวนะคะ แล้วก็มีนิชานที่เป็นพี่ชายของนิชคุณ 2PM
อ๋อโอเคครับผม
แล้วก็น้องเอม
น้องเอม
ครับ
เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ แล้วก็ละครเวทีค่ะ
รายการ Let's Go Dream Team นี่เป็นรายการของ
ค่ะ
KBS ที่เกาหลี
KBS ใช่ ก็จะเหมือนคล้ายๆแบบโหดมันฮาหรือรายการ Wipe Out อะไรเงี้ยที่แบบเป็นเหมือนแบบเป็นแบบ obstacle course อะไรเงี้ยคือเราต้องแบบผ่าฝ่านเอ้ยเยอะๆโหดๆค่ะ
อ๋อโหมันฮาไปกัน คือจะมีด่านต่างๆให้เล่นจะมีเหมือนเป็น mission ต่างๆให้ทำ
ใช่แล้วเทปเนี้ยมันเป็นเทป
อ๋อ
special คือครบรอบ 8 ปีของ KBS
อ๋อก็เลยแบบมีการเอา
ของ
ศิลปินดาราจากหลายประเทศตัวแทนจากหลายประเทศ
จาก ใช่ค่ะ ใช
หลายประเทศมีทั้
มาเล่นด้วยกัน
่
งไทยจีนญี่ปุ่นสิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซีย
เวียดนามอินโด
แล้วก็มองโกเลีย
มองโกเลียตาย
มองโกเลีย
ใช
แล้ว
ประทั่บใจมากไหมกับการไปครั้งนี้
มากถึงมากที่สุดค่ะ
มีโอกาสได้เจอแล้วก็ร่วมเล่นเกมกับซูเปอร์จูเนียร์ด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆ ประทับใจคือ เอาจริงๆ คือเราอยู่กันประมาณ 3-4 วันอะ
ครับผม
มิตรภาพของเพื่อนๆ จากทุกประเทศมันแบบจากตอนแรกๆ
ครับ
มาวันแรกๆ ก็แบบไม่ค่อยคุยกันยังเขินๆอายๆพอวันหลังๆ
ครับ
นี่เริ่มเล่นกันเริ่มคุยหัวเราะแบบพอตอนจะกลับอะแบบเหมือนแบบไม่อยากกลับกันนะคะคือมันทั้งทีมงานทั้งพวกเราทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
รู้สึกประทับใจมากแล้วก็ เกิดมาในชาตินี้ไม่เคยต้องไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สนุกมาก
อ่า
เกิดมา
สนุกมาก
อย่าง
ในชาตินี้เหรอพี่
เกิดมาชาตินี้ขนาดนี้เลยแต่ไม่แต่จะบอ
มันเกิด
เกิดมา
กว่าคือ
มาในชาตินี้เหรอ
ใช่
เกมมันโหดจริงๆไม่ว่าจะเป็นการปีนป่ายกระโดด
ค่ะ อ่ะใช่ใช่
อ๋อที่ฉันแอบเห็นแล้วมีการแบบว่า มันมีอะคลิปอะมีคลิปที่ดูอะที่
อ่า
อ่า
แบบว่าหมุนหมุนหมุนแล้วพี่โบก็ไต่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 แต่นางเก่งมากเลยนะ
อ่า
เรื่องของการไต่และการเกาะนางเกี่ยวขาเกี่ยวทุกสิ่ง
การเกาะเกาะแล้วจะบอกว่าเกาะปุ๊บงิ้วไม่ลง
อืม อ่ะไม่ลงกลับขึ้นไปไต่ลงมาจ้า
ขึ้นไปไต่ลงมาใหม่
อืม
สนุกแล้วก็จะมีอะไรที่เดินเดินเดินเหมือนเป็นอะไรนะ
เป็นน้ำพุ่งขึ้นมาจริงๆนะ moment นั้นอะคือแบบในใจคิดแบบต้องร่วงแน่ๆเพราะว่าคอนแทคเลนส์น้ำมันพุ่งเข้าคอนแทคแล้วตาแห้งจนแบบลืมแทบจะไม่ขึ้นแล้วอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องเดินต่อไปแล้วแบบพอจะร่วงจะร่วงคิดในใจร่วงแน่เลยบอกไม่ฉันต้องไปให้เสร็จเพื่อคนไทย
ครับ ครับ นี่
ก่อนหน้าเราแข่งเนี่ยไม่มีใครเสร็จทั้งคอร์สเลย ทุกคนจะมาผู้หญิงส่วนใหญ่จะมาตายตรงด่านสุดท้ายหรือว่าผู้ชายอาจจะบางคนไม่ถึง
อ๋อ ตก ด่านสุดท้ายที่มันหมุนหมุนที่มันหมุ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 นแล้วต้องเดินข้ามไปแล้ว
ใช่เราต้องเดินข้ามไป ก็มาถึงไปถึงตอนนั้นก็เป็นคู่แรกที่ผ่าน
ครับ
ก็ทุกคนคือถ้าไปดู replay ที่เขาออกอากาศค่ะทุกคนจะว้าวทุกคนจะตื่นเต้นมากเพราะว่าณจุดนั้นยังไม่มีใครผ่านไปได้เลยแล้วเราเป็นคู่แรก
ตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะอะไรตื่นเต้นเพราะท่าโบดีใจโบดีใจพอแปะปุ๊บ พุ่งปุ๊บ
ฉันไม่ได้ทำอย่างนี้
จริงๆดีใจ
ฉันดีใจของฉันเฉยๆอ๋อวันแรกไปถึงลงเครื่องบินโซลออกมาอ๋ออากาศดีจังเลยใส่แจ็คเก็ตมาอุ้ยหนาวอุ้ยแบบดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยใส่จะได้ใส่
ดีใจมาก แค่นี้จังเลย อ่า
บูท นั่งรถไปพอลงมาถึงแดกูร้อนมากก็เลยแบบโอ้ก็ได้ใส่ชุดวินเอ้ย
<laughs> อันน่ะ
summer กันไป
แล้วความประทับใจอีกหนึ่งที่ความประทับใจที่พูดไปคือมีโอกาสได้เจอกับซูเปอร์จูเนียร์
ใช่ค่ะ <laughs> ก็
<laughs> เก็บอาการหน่อยจ้ะเก็บอาการ
จุดนี้แหละจุดนี้แหละจุดนี้แหละ
เก็บอาการนิดนึง
ก็ได้แข่งคือวันที่สองก็จะแข่งกับพวกซูเปอร์จูเนียร์แต่ว่ามันจะมี
ครับ
pre-game ค่ะ ซึ่งมันเล่นเหมือนแบบคล้ายๆ พวกแบบ Love Letter พวกแบบเกมหาคู่อะไรเงี้ย
อ่า
เออเราก็คือแบบผู้หญิงก็จะได้เป็นฝ่ายเลือก
ใส่เลือก
ก็คือเราต้องหันหลัง
นี่เลือกซูเปอร์จูเนียร์ซูเปอร์จูเนียร์นาง
นางได้เลือกซุปเปอร์จูเนียร์นะจ๊ะ
เรียงกันมาให้เลือกเลยนะสามคนเนี่ย
ก็คือเขาจะให้รวมกันระหว่างผู้ชายฝั่งไอทีมเอเชีย
ครับ
แล้วก็ทีม ไอดอลใช่ไหมคะ
ครับ
ก็หันหลังแล้วก็จะมีผู้ชายออกมาค่ะแล้วก็ให้เราหันไปเลือก
ครับ
ไอทีม international ไม่มีใครออกมาหาเดียนเลยค่ะ
อ่า
ก็มีแต่ พวกนักร้องของเขาก็เลือกหนึ่งในสมาชิกซูเปอร์จูเนียร์เพราะว่าเขา moonwalk สวยอะไรอย่างงี้เขาน่ารักเขาแบบคือแบบประทับใจแบบเอ้ยแบบเขาไม่ได้แบบมีความเป็นซุปตาร์แล้วแบบหยิ่งใส่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบโอเคก็คุยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นักร้อง อ่า นี่ ครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจในการเป็นตัวแทนประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
นะไปเล่นเกมที่นั่นมาอัปเดตผลงานกันต่อดีกว่า
ค่ะ
เพลงก็ไปแล้วมีการไปแข่งข้างนอกงานละคร
ค่ะ อืม
งานละคร
อีกหนึ่งงานหลักของน้องโบเกมร้ายเกมรักนั่นเองใช่ไหม
ใช่แล้วเสม็ด ค่ะไปมาเยอะไปกาญไปนครนายกไป
ครับ
เยอะมากทุกที่ที่มีทะเลและน้ำตกและป่าเขาลำเนาไพร
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องนี้นี่ setting มันอยู่บนเกาะอะค่ะ แล้วก็คือ
สาวชาวเกาะ
ใช่แล้วคือเล่นเป็นเด็กอายุ16 17ดูเหมาะมากพอหน้าให้
ถึงเวลาช่างทำผมนี่คือดึงโกยหน้าขึ้นแบบว่า
กิ๊บดำเหน็บมาก
<laughs> จ้าพออ่อนพออ่อนละไม
สนุกไหมการทำงานได้ร่วมงานกับ
<laughs> ค่ะ
ณเดชน์ยาย่าแล้วก็คู่ของโบโบเล่นคู่กับใคร
ค่ะ ใช่ แจ็ค
แจ็ค
แจ็คกี้
แจ็ค
มิสเตอร์แจ็ค
แจ็คกี้ AF4
นี่แจ็คกินไข่ของเรา
แจ็คกินไข่แจ็คไข่เจียว
ฉากประทับใจมาเมื่อกี้เล่าให้ฟัง
ฉากประทับใจมีเยอะฉากร้องไห้อะไรอย่างงี้เพราะเรื่องนี้จริงๆมันเล่นแบบมัน extreme มากคือมันจะมีช่วงที่เราต้องเล่น comedy แล้วแบบเราต้องแบบเป็นแบบลั่นลาเฮฮาตลกอะไรค่ะแล้วมันก็จะมีช่วงที่เราต้องดราม่าแบบร้องไห้เสียใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบ
ครับ อ่า ครับ
โชคดีที่ได้พี่แอลผู้กำกับคือพี่เขาเป็นคนที่จะดึงอารมณ์เราออกมาได้ดีมากแล้วเขามีวิธีการบิวอารมณ์แบบคือพูดแล้วแบบ
ครับ
จุด ประกายให้เรามาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ประทับใจอย่างนี้
อ่า ใช่แล้วเพื่อนร่วมงานคนอื่นนอกจากจะเป็นทีมนักแสดงหลักแล้วมีใครมีพี่อ้นศรีพันธ์สร้างความสนุกได้ไหม
ค่ะมีโอ้โหฮามากอ่ะ
โอ้โห ข
น้องยาย่าอะไรยังไง
ฮามากน้องยาย่ายาย่าก็น่ารักมากแล้วแบบก็โกโกก็แบบเข้ากันได้คือนิสัยคือจะคล้ายๆกันจะแบบเป็นเด็กเหมือนว่านิสัยแบบว่า
ำ insane
insane ก็จะแบบเด็กๆเหมือนกันอะไรอย่างนี้ขายของนะคะ
ในเข้าเพลงตลอดช่วยกันช่วยกัน <laughs>
ก็จะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าเข้าก็จะเข้ากับยาย่ากับณเดชน์แล้วก็มีน้องคนหนึ่งชื่อน้องคิตตี้ที่เล่นเรื่องเรือนหอรอเฮียนที่เล่นเป็นเด็ก
อ่า ครับผม ครับ
คนใช้ค่ะที่น่ารักน่ารักแบบว่าเกจะฮามากแล้วคือในเรื่องนี้จะเล่นเป็นคู่อริกับน้องสวยน้องคิตตี้เนี่ย
อืม
แล้วแบบต้องแบบ
ปะทะคารม
ปะทะคารมแล้วก็ไอ้นี่แย่งผู้ชายแย่งณเดชน์กันทั้งเรื่อง
อ๋อ
เออเก๋ตรงนี้แหละ
ชอบตรงนี้แหละ
น่ารักอยากรอดูแล้วนะคะ
ค่ะก็
อืมแววตาเป็นประกายเชียว
มาก
ใช่ก็คือจะบอกว่ามีช็อตเด็ดแน่นอน
มีช็อตเด็ด อยากจะให้ชม
คือ
ยังไม่เล่า
ยังไม่เล่าแต่จะบอกว่าผู้หญิงทั้งประเทศต้องอิจฉา
อิจฉาโบหรืออิจฉาใคร
อิจฉาโบสิ
มากความสามารถมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงนะครับมีผลงานมาฝากกันตลอดรวมถึงเรื่องละครที่อยากให้แฟนๆได้ติดตามกัน
ค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะ
ก่อนจะจากกันไปเนี่ยเดี๋ยวให้โบฝากผลงานกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงโบก็ขอฝากด้วยนะคะกับเพลงแล้วก็ MV Are You Insane เพราะว่าตอนนี้ก็ออกมาแล้วยังไงก็เข้าไปติชมกันได้นะคะหวังว่าทุกๆคนคงจะชอบเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากแล้วก็เป็นซิงเกิลใหม่ของโบที่ห่างหายจากการออกซิงเกิลมาแบบ3ปีก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะแล้วก็ฝากด้วยค่ะกับละครเรื่องเกมร้ายเกมรักทางช่อง3นะคะ on air เมื่อถ่ายเสร็จค่ะ
พูดคุยกับโบกันไปแล้วนะครับขอบคุณมากๆเรายังมีเรื่องราวมาฝากกันอีกสำหรับช่วงหน้านะครับช่วงหน้าเราจะมีข่าวของ
อัปเดตข่าวคราวของบรรดาศิลปิน AF แน่นอน
มีแน่ๆของพี่นัทศักดาธรรวมทั้งนี่ของโบสาวิตรีนั่นเองพบกันช่วงหน้าครับ
ใช่ค่ะ